เอตทัคคะภิกษุณี 13 รูป 1 มหาปชาบดีเถรี ผู้เป็นรัตตัญญู 2. พระเขมาเถรี ผู้มีปัญญา 3. อุบลวรรณาเถรี ผู้มีฤทธิ์ 4. พระปทาจาราเถรี ผู้ทรงพระวินัย 5. พระนันทาเถรี ผู้ยินดีในฌาน 6. พระธรรมทินนาเถรี ผู้เป็นธรรมกถิกา 7. พระโสนาเถรี ผู้ปรารภความเพียร 8. พระสกุลาเถรีผู้มีทิพยจักษุ 9. พระภัททากุณฑลเกสาเถรี ผู้ตรัสรู้เร็วพลัน 10. พระภัททกาปิลานีเถรี ผู้ระลึกชาติก่อน บุพเพนิวาสานุสติญาณ 11 พระภัททากัจจานาเถรี พระนางยโสธรา ผู้บรรลุอภิญญาใหญ่ 12 พระกีสา โคตมีเถรี ผู้ทรงจีวรเศร้าหมอง 13 พระสิงคาลมาตาเถรี ผู้หลุดพ้นด้วยศรัทธา ศรัทธาธิมุต เอตทัคคะอุบาสก10 ท่าน 1 ตปุสสะ และ ภัลลิกะ ผู้ถึง สรณะก่อน 2 อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ผู้เป็นทายก 3 จิตตะ คฤหบดี ผู้เป็นธรรมกถิกะ 4 หัตถกะ อุบาสก ผู้สงเคราะห์บริษัทด้วย สังคหวัตถุสี่ 5 พระเจ้า มหา นามะ ผู้ถวายปัจจัยสี่อันปาณีต 6 อุคหบดี อุคคหบดี ผู้ถวายโภชนะ เป็นที่ชอบใจ 7 อุคตะคหบดี ผู้เป็นสังฆ อุปัฏฐาก 8 สูลัมพัทธเศรษฐี ผู้เลื่อมใสอย่างมั่นคง 9 ชีวกะ โก มารภัจ เป็นที่รักของปวงชนเลื่อมใสในบุคคล 10 นกุลปิตาคหบดี ผู้มีความคุ้นเคยในพระพุทธเจ้า เอตทัคคะอุบาสิกา 10 ท่าน 1. นางสุชาดา ผู้ถึงพระรัตนตรัยก่อน 2. นางสาขา ผู้เป็นทายิกา 3. นางขุชชุตรา ผู้พหูสูต 4. นางสามาวดี ผู้มีปกติอยู่ด้วยเมตตา 5. นางอุตรานันทมาตา ผู้ยินดีในฌาน 6. นางสุปวาสา ผู้ถวายรสอันปาณีต 7. นางสุปิยา ผู้เป็นคิลานุปัฏฐาก 8. นางกาติยานี ผู้เลื่อมใสมั่นคง 9. นางกาลี อุบาสิกา ชาวกุรุละคลิกา ผู้เลื่อมใส โดยได้ยินได้ฟังตาม 10. นางณกุลมาตา คหปตานี ผู้มีความคุ้นเคยในพระพุทธเจ้า หมายเหตุ ต้องท่องจำเท่านั้น ถึงจะไม่ค่อยออกในส่วนอุบาสกอุบาสิกาแต่น้อยคนนักที่เรียนนักธรรมโทและนักธรรมเอกแล้วจะรู้และจำเอตทัคคะได้ครบ